คำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ตอนที่สาม วง ว่าว ไว ศอก สม สะ ส่วน ส้วม ส่อง สอด สะดวก สัก สาก สาธุ สาลี่ สำรับ สิ่ง สิ้น สด สู่ สูง สูบ เสีย เสียม ใส ไส้ หัด หัน หาก ห่าง หาด ห่าน ห้าม หิด หิ้ว เหงา เหงื่อ เหลา เหา เหี่ยว แห่ แห้ง แย่ แหละ โหน ไห ไหล ไหว อก อด อบ อ้วน ออด อ้อย อัด อายุ อุ้ม เอว เอี่ยม ไอ กระดานดำ กระโดดยาง กระติกน้ำ กระปุกออมสิน กอไผ่ ก้อนหิน กะหล่ำปลี กับข้าว กางเกงขายาว กางเกงขาสั้น กางเกงใน กาชาด กายบริหาร กิ่งไม้ แกงจืด แกงเผ็ด แกงส้ม แก้วน้ำ ข้อต่อ ข้อศอก ของกิน ของแข็ง ของใช้ ของมีคม ของเล่น ขันน้ำ ข้าวเจ้า ข้าวต้ม ข้าวผัด ข้าวโพด ข้าวมันไก่ ขี้มูก ขี้หู เข็มขัด เข้าใจ เข้าแถว เขียนไทย แข็งแรง แข่งขัน ไขมัน ไขลาน ไข่ทอด ไข้เลือดออก คนแก่ คนขาย คนขายของ คนไข้ คนป่วย คนร้าย ครูประจำชั้น ครูใหญ่ ควบคุม คัดไทย ค้าขาย คิดถึง ง่วงนอน งานบ้าน จงรักภักดี เจ็บป่วย เจ็บปวด เจ้าของ เจ้าชาย เจ้าฟ้าชาย แจ่มใส ฉีดยา ช่วยเหลือ ชั้นเรียน ชั่วโมง ชาวเขา ชาวใต้ ชาวไทย ชาวนา ชาวบ้าน ชุดนักเรียน เชื่อฟัง ซ่อนหา ซักผ้า ซุกซน